สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวครับกับพบผมปูปูครับ วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอคุณผู้ชมนั่นก็คือ บะหมี่เนื้ออบครับคุณผู้ชม เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ สำหรับวัตถุดิบในวันนี้นะครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้ เนื้อน่องลายครับ คะน้าฮ่องกงตัวนี้ผมลวกแล้วนะครับ แล้วก็บะหมี่ไข่ โคนต้นหอมโคนขึ้นช่าย หอมแดง ขิงหั่นแว่นนะครับ แล้วก็กระเทียมบุ นิดหน่อย ตัวนี้เป็นเครื่องเทศนะครับ มี พริกไทยดำแล้วก็ ตัวชินนามอน ใบกระวาน ลูกกระวานนะครับสำหรับตัวซอสตัวนี้เนี่ยผมผสมไว้แล้วนะครับ มีน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำมันหอยซอสปรุงรสนะครับ ในอัตราส่วน เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูได้ในสูตรนะครับ ตัวนี้เหล้าจีนน้ำมันงาครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ ครับคุณผู้ชมเริ่มต้นนะครับ เรามาดูในส่วนของเนื้อก่อน ขอใช้เวลาสั้นๆนะฮะ ตัวเนื้อเนี่ยผมใช้เนื้อน่องลาย เวลาเราไปซื้อที่ตลาดนะครับคุณผู้ชมบางทีมันก็จะได้มาเป็นก้อนสวยๆเลย แต่บางทีเนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็นก้อนในลักษณะนี้ ทีนี้ถ้าเราเอาไปอบทั้งก้อนลักษณะนี้เวลามันสุกมันก็จะกางออกเป็นซูเปอร์แมนแบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการที่จะทำให้มันสวยงาม ผมทำอย่างนี้ครับคุณผู้ชมในเมื่อมันแผ่ออกใช่ไหมฮะผมม้วนทุกอย่างกลับเข้าไป ให้มันเป็นก้อนเดียวกัน สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่สนใจเรื่องความสวยงามนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องทำก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ย พอผมม้วนให้มันกลับเป็นทรงเดียวกันแล้ว ผมก็จะมัด ไหมฮะขันชะเนาะสองรอบ ไม่ต้องมัดแน่นมากนะครับ ก็คือมัดแค่พออยู่ อย่างนี้นะฮะ มัดไป จน ครบตลอดแนวของชิ้นเนื้อนะฮะ อย่างนี้ ครับพอผมมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะผมก็จะตัดเชือกออก เพื่อไม่ให้มันเกะกะ นะฮะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า ถ้าเกิดเราทำในขั้นตอนนี้เวลาเราอบเนื้อออกมานะครับเนื้อก็จะเป็นทรง สวยงามเวลาเสิร์ฟก็จะ สวยงามเช่นกันตัดออกเลย ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะก็จะได้เป็นเนื้อออกมาเป็นทรงแบบนี้นะครับหลังจากนี้เราไปดูวิธีทำกันเลยฮะ ครับเริ่มต้นนะครับตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บ รอจนน้ำมันร้อน เอาเจ้าก้อนเนื้อเนี่ย ลงไปหน้าเป็นกระทะ หน้าแบบนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองทั่วทุกด้านของเนื้อนะครับ เดี๋ยวขอเวลาผม ทำให้เจ้าตัวเนื้อให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูต่อฮะ ครับตอนนี้เนื้อสีเหลืองทั่วทุกด้านแล้วนะครับ ยกเนื้อออกพักไว้ เช็คดูน้ำมันไม่ไหม้นะฮะ ถ้าน้ำมันน้อยไปก็เติมอีกนิดนึงใส่ผักลงไปฮะกระเทียม หอมแดง แล้วก็ขิง รากผักชีโคนต้นหอม แล้วก็ ทานโทษโคนขึ้นช่ายฮะใส่ลงไป ทิ้งไว้แบบนี้ให้กลิ่นเริ่มหอมแล้วก็ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองสักเล็กน้อยเดี๋ยวรอสักครู่กลับมาดูต่อครับ ผักสีเหลืองได้ที่แล้วกลิ่นหอมฉุย เอาเนื้อกลับลงไปครับ หลังนี้เร่งไฟแรงเติมเหล้าจีนลงไป เติมเหล้าจีนเสร็จยังไม่พอ เติมซอสครับ ที่ผสมไว้แล้วลงไปคลุกเนื้อให้เข้ากับซอส เติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ เติมให้ท่วมเจ้าตัวก้อนเนื้อ เครื่องเทศที่เรามีอยู่โยนใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วปิดฝา ปรับไฟเป็นไฟต่ำ นะครับแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ น่าจะประมาณสัก2 ชั่วโมงครับเดี๋ยวหลังจาก2 ชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับ หลังจากที่ผม ตุ๋นแล้วก็อบเจ้าเนื้อนี้ไปนะครับเป็นเวลาสัก2 ชั่วโมงแล้วผมลองจิ้มจิ้มดู จิ้มทะลุลงไปแสดงว่าข้างในมันนิ่มใช้ได้แล้ว ผมแบ่ง น้ำนะครับที่อยู่ในกระทะนี้ออกมาใส่กระทะนี้ แบ่งออกมานิดเดียว เพื่ออะไรครับเพื่อเอามาเคี่ยว เปิดไฟแรงๆได้เลยนะฮะเคี่ยวให้มันงวดลงครับ นะฮะพอมันงวดลงเสร็จเนี่ยเวลาตอนผมเสิร์ฟผมจะเอาน้ำเนี่ยครับ ไปราดเจ้าตัวเนื้อส่วนน้ำที่เหลือ ในกระทะที่ต้มแล้วอบเนื้อเนี่ยจะเอาไปเสิร์ฟเป็นน้ำซุปนะครับรอจนเจ้าตัวนี้งวดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ ตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมบะหมี่นี่ผมเอาไปลวกแล้วก็สะเด็ดน้ำคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวเรียบร้อยแล้ว นี้ผมก็จะเริ่มจัดเสิร์ฟเลย จะมาบะหมี่นี่ บะหมี่นะครับก่อนเลย ปึ๊บ หลังจากนั้น คะน้าฮ่องกงที่ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียงไปบนจาน อ๋อ ลืมเนื้อเดี๋ยวเอาเนื้อ ออกมานะครับ ให้คุณผู้ชมดูก่อนว่า ตัวเนื้อเนี่ย พอหลังจากที่เรามัดแล้วก็เอา ไปตุ๋นอบไปอบเนี่ย มันจะออกมาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ฮะ เราเสิร์ฟก็ ตัดเชือกออกก่อน อย่าเสิร์ฟไปทั้งเชือกนะครับห้ามลืมเด็ดขาด มันก็จะออกมาเป็นก้อน ตัดหัวก่อน นี่ฮะจะได้เป็นกลมๆอย่างนี้ได้ เห็นเป็นลายชัดเจน ก็เอาสัก2ชิ้นแล้วกันเนาะ เอาเนื้อฮะ จัดวางลงไป นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ ถ้วยน้ำซุป1ถ้วย สำหรับน้ำ ที่ได้จากการอบนะครับแล้วก็ไปเคี่ยว จะได้เป็นน้ำงวดๆแบบนี้นะครับ เคี่ยวจนงวดเลยผมผสมน้ำมันงาไปเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูที่มีชื่อว่าบะหมี่เนื้ออบฮะ ขั้นตอนอาจจะดูยุ่งยากไปสักนิดนึงนะครับแต่คุณผู้ชมลองไปทำทานดูฮะรับรองว่า อร่อยได้เรื่องแน่นอนครับ สำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ฮะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับเรา foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ